Test เครื่องนะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับ นะครับ อันนี้รอ รอ test น้ำนะครับ หลังจากที่ลูกค้าเอาเครื่อง มาให้เราซ่อมนะครับ นี่เป็นเครื่องกดน้ำหวานนะครับ เครื่องกดน้ำหวานนะครับ สี่โถนะครับแคทโก้นะครับ เราซ่อมหมดนะครับ ทั้งอารมณ์อะไรนะครับ อันนี้คือเครื่อง Coffee Mill ที่ลูกค้านำมาซ่อมนะครับ คุณคริสโตเฟอร์นะครับ นำมาซ่อมนะครับ เครื่องมีปัญหาไม่หมุนนะครับ เป็นมอเตอร์เกียร์นะครับ แล้วก็ limit switch นะครับ แล้วก็ solenoid นะครับ ตัวนี้ เป็น Coffee Mill ของอิตาลีนะครับ ตอนนี้เราซ่อมเสร็จเราก็ test แบบนี้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ เป็นเกล็ดสวยงามนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอการทำงานของเครื่องแบบนี้ให้ลูกค้ารับทราบนะครับ ก่อนที่จะส่งคืนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องของซิงเกอร์นะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จเราก็ test เครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ wrap ไว้แบบนี้รอลูกค้ามารับนะครับ นี่เลยนะครับ เราถ่ายให้ดูสถานภาพ สถานการณ์ สถานที่ของจริงเลยนะครับ ไม่มี make นะครับ ของแท้แบบนี้เลยนะครับ หลักการทำงานของเราง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม สนใจก็ ดับเบิลยู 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 ดอท Moncoolmart ดอท คอม ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม นะครับ ทั้งขายทั้งเช่าทั้งซ่อมนะครับ จะเครื่องจีนเครื่องยุโรปเราจัดการให้ได้หมดนะครับ